ครับวันนี้
มึง
<laughs> เราจะมาเขย่าคูเป้ครับมีรังแตนอยู่ข้างล่าง
มึงเห็นรังเนี่ย เนี่ยไฟไหนป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
ใต้คานอ่ะ
กูขอดูก่อน
อ้าวพี่ให้ตำรวจมาให้เดี๋ยว
นี่ครับ รังแตน
โอ้ไปรษณีย์แม่งเอ้ย
รังแตนครับ
นี่นะครับดู
ไหนตำรวจไม่ใช่ไปรษณีย์
ไอ้เจนเอา
ใจหายหมดเลย
อ่ะเจ๊เจ๊
เอาเอาไปใช้ก่อนเจน
ไหนมึงสาธิตก่อนดิ
ไอ้เจนเอาไปใช้มาก่อน
มึงจะทำไง
โอ้พี่แล้วมือผมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 อุ้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย เออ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 ได้ได้ได้
มันตกใจแล้ว
ไม่โต
ไอ้เหี้ยเราจะออกหามึงที
อ่ะเดี๋ยวกูอยู่ห่างๆไอ้เต้นอ่ะ มึงให้มันพุ่งก่อนนะ ผมไม่ได้เผารถลูกค้านะครับผมเผาเฮ้ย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 ไอ้เต้นทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยบินออกไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรร่วงเลย ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
ร่วงอ่ะพี่เต็มเต็มอ่ะ
อะไรในกระเป๋าร่วงไม่รู้โอ้ตังร่วง
บอกให้เต็มเต็มอ่ะ โอ้โหตะเลี้ยงไปก่อนเขาเลยอะ
เฮ้ยมันมันมันไม่หมดนะเมื่อกี้มันบินออกไปตัวนึง
รอดได้ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สองตัวโน่น เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเข้าล้างก่อน
นั่นน่ะ เออมันไม่เข้าแล้วสภาพเนี้ย
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันก็เข้า แม่งไอ้ทีแรกจุดไม่ติด
มึงจุดไปเหี้ยมึงจุดไงไม่ติดวะ
ไฟพี่ไม่มาตรฐานน่ะ
สวยสัส
เหลือสองตัวแล้ว
มึงจุดอะไรของมึงเนี่ยเต้น
ไฟขาวเลย
เออ โอ้
<laughs> ไหนไปเขา โอ้ พี่เดนไม่เป่าดิเหมือนมิมอ่ะ เฮ้ยเต้นมึงรอมันเข้ากันดิ ไหนวะอุ้ยมันบินอยู่มันบินอยู่ มันบินอยู่พี่
ที่ลังไปไหนแล้วล่ะ
หลังมันก็ยังอยู่
ลังมันร่วงไปแล้วมั้ง
ลมแม่งโต้อะ
ดูเหี้ยเต้น โอ้ดูไอ้เหี้ยคนไม่กลัวโอ้ ไอ้เต้นเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เฮ้ยงั้นระวัง
ลงไหม
เนี่ยเหลือตัว
วิ่งทางนั้นระวังแค่มันมันวิ่งมันวิ่งเข้ากระป๋อง
หมดยัง
มันถึงได้แล้ว
เหลือตัว
มันน่าจะไปแล้วนะ ไอ้เต้นออกหลังแล้ว หมดแล้วเต้น ไหน หมดแล้ว
ตัวเลย ไม่อ่ะ
โอ้ยเฮียล่วงขนาดนั้นโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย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 มันยังอยู่อ่ะ
เนี่ยตัวนึงอ่ะ
เออมันไม่มันไม่ตายว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาดิเอาดิมันก็จุดเลย ไม่มึงไม่จุดอ่ะ
มันยังหาตัวไม่เจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรหล่นอะไรเมื่อกี้อะไรหล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้
เนี่ยตัวนี้
ไอ้เหลือตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะเต็น มันคงไม่เฝ้าแล้วมั้ง ไม่โหยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
แหมอะไรจะจุดเลยแม่งบินย้อนออกมา
มันมันน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ
แต่รังมันไม่มีเหลือแล้วพี่
มันยังไม่หมดครับ
น้องยังไม่ทันใจครับ
มันยังไม่หมด จาเลียบอกมันยังไม่หมด เฮ้ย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 
หลังอ่ะเรียบร้อย
เฮ้ย ยังเหรอโดนแล้วเหรอ จริงเหรอ โอ้โอ้ตะเลียง
จาน
เฮ้ยถ้ามันต่อยแล้วมันไม่นี่แล้ว โอ้ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ ตะเลี้ยงโดนไปแล้วหู
บอกครับแม่หูชาเลย
กูเองกูเอง
กูเอง
โอ้กูเอง
กูเองมากูเอง
เฮ้ยไฟแช็กดับพี่ วาย อ่ะมันก็ยังอยู่ตัวหนึ่งโอ้ยจะต่อยหูตะเลี้ยงแดงเลยใช่ เฮ้ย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 มาหายเต้นมาหายเต้น
เรื่องอะไร
เฮ้ยต่อยตะเลี้ยงจริงวะเนี่ย
แต่ดูดิดูดินะ
ต่อยหูต่อยหู ต่อยหูต่อยหู
เออหูแดง ดูเองดูเอง
เอ้ยยังอยู่พี่มันยังกลับมาไอ้เต็นท์มึงเอาดิ
มันไม่ติดแล้วอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวมันต่อย
ไม่พี่ต้องไฟพี่อะมันเป็น
นั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอะ
โอ้ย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 บินออกมาแล้ว
ไหนอะ ไหนอะไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบินออกมาเปิดฝาโปร่งดิ ถ้ารังไม่อยู่เดี๋ยวมันก็ไป
ลังแม่ง
พอแล้วพอแล้วแล้ว
เหลือเหลือท่านอีกตัวอ่ะไปไป
นี่ครับเรียบร้อยครับเป็นการตีแตนนะครับ
โตต้องเจอชุดเผาแม่งเมาบอกให้
เราไม่เราไม่มีวิธีอื่นแล้วครับผมไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้ว
เฮ้ยเลยเสยหล่อด้วย
<laughs>
นี่
มันตามตามตะเลี้ยงแล้วไปนี่แหละหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขยับ